ปล่อยนะจะพาฉันไปไหน ไป
ลองมองรอบๆดูสิ เธอเห็นอะไรบ้างฮะ ทำเป็นจำไม่ได้ใช่ไหมเมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นคลับเฮาส์สุดหรูอลังการ แต่ตอนนี้เธอดูสิ มีสภาพเป็นแบบนี้แล้ว เธอรู้ไหมเป็นเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะเธออะไรอย่างนี้เนี่ยเพราะเธออะไรอย่างนี้เนี่ย เธอทำลายที่นี่ลงหมดแล้ว
ฉันรู้คำตอบแล้วจะมาถามฉันหาแมวอะไรล่ะ นี่แกแกล้งหลอกตบฉันใช่ไหม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ดีดี้
ยังไม่ยอมรับอีกเหรอดีนี่ ดี
อย่าอย่านะอย่านะอย่าทำอะไรฉันนะอย่ามาแตะต้องฉันนะอย่าอย่า
เธอทำอะไรฮะ
อ่ะ แล้วแล้วแกทำอะไรฉันล่ะ
นี่ไงรูปเธอ อย่าปฏิเสธจะดีกว่านะ
นี่เหมือนพี่ดีดี้มากเลยอะ หมวกก็แบบเดียวกัน
ก็ใช่นะแซ่ใช่นะแซ่ คนที่ใส่หมวกแบบเนี้ยมีที่ไหนในโลกกันบ้างฮะ ที่ฉันจับตัวเธอมาเนี่ย ก็เพราะต้องการเธอชดใช้กรรม ด้วยการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ขึ้นมาไหม
สร้างรีสอร์ทนี้ขึ้นมาใหม่ แกจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่อีตันไทยนะที่ทำทุกอย่างได้คนเดียวอะ
อย่าพูดมากจะดีกว่านางดีดี้เธอทำลายที่นี่ลงด้วยมือของเธอเองเพราะฉะนั้นเธอต้องสร้างมันใหม่ด้วยมือของเธอเองเช่นกัน
แต่ฉันไม่ใช่ดีดี้
เฮ้ย
ฉันใช่ดีดี้อยู่แล้วอะ เลิกตบสักทีนี่หน้าฉันไม่ใช่ตัวเล่นะตบเอาตบเอากับแม่มันเอามาอย่างนั้นแหละ
เถียงเก่งจริงๆนะเราเนี่ยฮะ วันนี้เธอต้องก่อกำแพงที่นี่ให้เสร็จทั้งหมด เข้าใจไหม ทำงานไป เฮ้ย